ที่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ของเรานะครับ มีการจัดกิจกรรมตามโครงการ วัยสดใสห่างไกลบุหรี่ ครอบครัวสุขภาพดีต้นแบบครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มีแรงบันดาลใจมาจาก การที่เห็นเด็กและเยาวชนของเรานั้น มีความสุ่มเสี่ยงในการติดบุหรี่นะครับจากการจากการที่เห็นผู้ใหญ่หรือว่าเห็นสังคมโดยทั่วไปนะครับที่มีการเสพนะครับ ซึ่ง กิจกรรมในวันนี้ เราไม่อยากรอที่จะไปให้เด็กโตก่อนแล้วค่อยไปปลูกฝัง เพราะว่าการทำตรงนั้นมันจะช้าไปนะครับ เราเริ่มจากเริ่มปลูกฝัง ให้นักเรียนนั้นมีภูมิคุ้มกัน ที่จะ ต่อต้านที่จะ ให้ตัวเองนำพาตัวเองนั้นให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ห่างไกล บุหรี่ เพื่อชีวิตจะได้สดใส เรามาต่อต้านบุหรี่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมครูเบิ้มเติมศิลป์นะครับได้พาเด็กๆนะครับมาร่วมกิจกรรมในการวาดภาพระบายสีนะครับก็จะเป็นเทคนิคการวาดภาพ เริ่มจากการร่างภาพในเรื่องราวที่เกี่ยวกับ วิถีในชุมชนนะครับสิ่งดีๆในชุมชนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่ดีงามนะครับก็พาน้องๆได้วาดไม่ว่าจะเป็นการวาด สีเทียนสีชอล์กในเทคนิคต่างๆนะครับ วันนี้นะครับก็เห็นอย่างแรกนะครับเห็นกล้าแสดงออก กล้าที่จะ หยิบเอาความสามารถที่อยู่ในความรู้สึกภายใน ออกมาเป็นภาพวาดได้นะครับ
วาดภาพใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบุหรี่ แล้วเรารณรงค์ให้เขาไม่สูบบุหรี่ เขาก็อาจจะทำตามที่เรา รณรงค์แล้วก็วาดรูป ไปติดป้ายรณรงค์
วาดภาพรณรงค์อย่าสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็ บอกด้วยว่าอย่าสูบบุหรี่ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
สิ่งสำคัญห่างไกลยาเสพติดห่างไกลบุหรี่